ผู้ต่อไปนะครับเพชรน้ำตาลสิทธิ์กุยนกับน้องบูม
รอ
แล้วมาที่แดนพิชิตสิทธิ์หมอปลากับ
คณะกองเชียร์ขออนุญาต
ยกเพชร สอนศักดิ์ฉลวย แล้วก็มาที่พรสวรรค์ สอนสมจิตกับยกเพชรนุพลสิมครับ แล้วก็มาที่ ช้างเผือก ดีดีสามิตรควายไทยยิม
คณะกองเชียร์
ชนะชัยสอสมานใจครับ
คณะกองเชียร์ที่ให้อาหารวันนี้นะครับ ทีมงานกองตประการศาสตร์นะครับ เมื่อยมากครับเราไปเต้นหลังปีกองเด้อ เปียเป็นลังครับอ่ะไป
ผู้ใหญ่สายทอง คุณจุฬาคำใหญ่
เอา ลุกไปลุกละลุกไป
กรรมการบอกว่าสู้
ลุกขึ้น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  วันลบภาษาบอกว่า โอเคครับสู้ไม่ได้